คือข้อนี้ฮะเป็นเรื่องสมดุลนะครับ เป็นเรื่องที่ออกข้อสอบดูคักเลยก็ว่าก็ได้นะฮะ คือข้อนี้นี่เขาบอกว่าทรงกลมตันนะครับหนัก5นิวตัน วางอยู่บนระนาบเอียงที่บ่มีแรงเสียดทาน ข้อนี้ถ้าเกิดว่ามีแรงเสียดทานเด้อโจทย์นี่สิยากทันทีเลย เพราะว่าแรงเสียดทานถ้าอยู่พื้นเอียงมันต้องแตกยังยุ่งยากไปเบิด นะครับ แล้วก็บอกมุมนั้นมุมนี้มาของพื้นเอียงก็บ่ว่ากันกับรูปเขาได้บ่งอยู่แล้วเนาะ เขาถามว่าอันใดสรุปถูกต้องวะนะอันหนึ่ง n 1ลบ n 2ปึ๊บปึ๊บไป ที่นี่เขาก็บ่ยากครับเขาก็ อันมีความรู้แล้วเขาก็ซัดเลยแหล้วสิไปจงหยังเนาะ อันนี้คือหยังเนี่ย บางคนเราบ่รู้ n 1เนาะ n 1อันนี้อิหยังนี่ n 2ทีนี้สิ่งที่มันผ่ากลางลงเนี่ยก็คือ น้ำหนักครับก็คือ mg มีทิศพุ่งลงในแนวดิ่ง mg ซึ่งโจทย์บ่ได้บอกมวลมาแต่เขาบอกน้ำหนักมาเลยว่าเท่ากับ5นิวตัน แค่นี้เอง นะครับมันคือค่าน้ำหนักเลย5นิวตัน ที่นี่คุณสังเกตเบิ่งเด้อ สังเกตเบิ่งสิ สังเกตเลยครับ สังเกตสังกา สังเกตสิ เขาเสียจังไหนเขาก็ต้องเข้าใจเนาะเขาก็ต้องรู้เขาก็วัดขึ้นไปที่ นี่ วัดขึ้นไปมุมมองนี้อีหยังว่ามุมมองนี้อีหยังว่าแล้วก็แตกเข้ากันนะ ก็บ่ว่ากัน ก็ได้คือกันก็ได้คือกัน เบิ่งนะครับ ถ้าเกิดผมวัดมองนี้ขึ้นมา เนี่ย มองนี้สิเป็นมุม30เนาะมองนี้ตั้งฉาก บ่งงเด้อมองนี้60มองนี้ก็ต้อง60มองนี้ก็ต้อง30มองนี้60มองนี้ก็ต้อง30เขาฮู้สิแล้ว เขาฮู้สิจบแล้วดินี่ จบแล้วเขาฮู้สิแล้ว ทีนี้เขาก็แตกเข้าครับแตกขึ้นมา มันก็จะเป็น2เส้นเนาะ เส้นสีม่วง ได้ยังครับเส้นสีม่วง ผมเฮ็ดเส้นสีม่วงยาวกว่าดิ เส้นสีม่วงสิเป็น N2 คอส 60 เส้นสีแดงเนี่ยสิเป็น N2 N1 N1 คอส 30 เบิ่งชัดๆครับ เบิ่งชัดๆ ที่นี่องค์ประกอบลักษณะหม้องเนี่ย ก็เข้าหลักสมดุลได้แล้วว่าซิกมา Fy เท่ากับ 0 ผมก็สิตั้งซิกมา Fy เท่ากับ 0 แรงขึ้นเท่ากับแรงลง แรงขึ้นเท่ากับแรงลง แรงขึ้นคือหยังล่ะครับ แรงขึ้นคือจั่งซี้ แรงขึ้นก็คือ N2 คอส 60 บวก N1 คอส 30 เท่ากับ W คอส 60 นี่คือเท่าไหร่ครับ เท่าไหร่นะ 1 ส่วน 2 ก็สิกลายเป็น 1 ส่วน N2 ส่วน 2 เลย หม้องนี้ผมแทนเนาะ 1 ส่วน 2 ลงไป อันนี้ก็สิแทนรูท 3 ส่วน 2 เบิ่งเด้อครับ นี่ผมแทนลงไปแล้ว ผมก็จะได้ออกมาก็จะได้ N2 ส่วน 2 บวก 2 เท่ากับ W นี่ผมก็จะได้ออกมาแล้ว ซึ่งนี่คือสมการที่หนึ่ง คือเปียงคือต้องตั้งสมการ เพราะว่าหนึ่งสมการสองตัวแปรเนี่ย จั่งใดก็บ่สามารถแก้ได้ เราก็ต้องมีสมการที่สองมารองรับครับ ถ้าผู้ใดอยู่ในวงการสมดุลเนี่ย คุณก็ต้องรู้เด้อว่ามันก็ต้องแตกแกน y แกน x นะครับ ถ้าเกิดผมแตกขึ้นมาแกนนี้ แกนนี้ ผมจะได้หยังครับเนี่ย เดี๋ยวผมแตกสีนี้แล้วกัน ผมจะได้ N1 หยัง ไซน์หยังครับ ไซน์ 30 ถ้าเกิดผมแตกทางนี้ N2 เนี่ย ผมจะได้ N2 หยัง N2 ไซน์ 60 เราก็ต้องแตกแนวราบท่อกัน นี่ท่อกัน มันก็โตใหญ่แท้เนาะล่ะ นี่คือซิกมา Fy ซิกมา Fy ซิกมา อันนี้บ่แม่น Fy พูดผิด ซิกมา Fx เท่ากับ 0 แรงซ้ายเท่ากับแรงขวา แรงขวาเท่ากับแรงซ้ายก็ได้ เอา เท่าใดได้เบิดละ เพราะมันอยู่ในสมดุล เอาซี่แล้วกัน เอาตามรูปเนาะ N นี่เท่ากับตัวนี้ ผมก็จะได้ N2 N2 ไซน์ 60 เท่ากับ N1 ไซน์ 30 ครับ ตัวเนี้ยผมแทนค่าเนาะมันก็จะได้เป็นหยังฮะไซน์60ก็คือ1ส่วนหยัง1ส่วน2อันนี้บ่งงเด้อ จบเกมครับจบเกมว่าเป็น1ส่วน2รูท3ส่วน2อันนี้ก็ต้องเป็น1ส่วน2 n 2เนี่ยส่วนทอกันก็ตัดกันคนละข้างสิได้ ผมก็จะได้ n 1รูท3เท่ากับ n 2นี่คือสมการที่2ผม ที่นี่ผมก็จะเอาสมการที่2ไปแทนที่สมการที่1นะครับเอาสมการที่2ไปแทนที่สมการที่1เอา2แทน ลง1นะครับผมก็จะได้ออกมาละ เอา2แทนลง1ผมจะได้เป็น n 2 n 2 n 1เขาหาได้ก็คือรูท3นะครับรูท3 n 2ส่วน2เท่ากับ w w คือเท่าไหร่ล่ะ หานี่เด้ ทำการแจกแจงหรือสปลิตออกมา รูท3คูณรูท3ได้3ส่วนเท่ากันก็ขอรวบเลยนะครับ3ส่วน นะครับที่นี่ผมก็จะได้ออกมาเป็น n 2บวก3 n 2ก็เป็น4 n 2เท่ากับ10เนาะ n 2ก็จะต้องเท่ากับ10ส่วน4ก็คือ5ส่วน2นี่คือ n 2ที่ผมได้ นะครับคันจะหา n 1ผมก็เอา n 2ที่ผมได้เนี่ยแทนเข้าไปในสมการที่2นะครับ ผมก็จะได้เป็น หรือเจ้าจะเอาไปแทนในสมการที่1ก็ได้เพื่อน นะครับแต่ว่ามันยุ่งยากคันใช้สมการที่1เขาก็แทนเข้าไป ผมจะได้ n 1เนี่ยเท่ากับรูท3 n 2ที่ผมแก้ได้ก็คือ5ส่วน2แม่นเนาะ ผมก็จะได้เป็น5รูท3ส่วน2อันนี้คือที่ผมได้ n 1ออกมา ที่นี้เขาไปเช็ค choice ครับเขาบอกว่า เบิ่งเด้อ ผมสิทำการเปรียบเทียบให้เบิ่ง ผมก็จะเอาคำตอบที่ผมได้แต่ละอันมายัดเข้าในนี่ n 1เท่าไหร่ล่ะครับ n 1ก็คือเท่ากับ ส่วน 2 แม่นเนาะ n 2เท่ากับ 5 ส่วน 2อะไรละ นี่เบิ่งให้ดีนะครับ เบิ่งให้ดี แต่ละช้อย เฮามาเช็ค ทำการเช็คเด้อ n 1ลบ n 2เท่ากับ 1.83 คืองี้ n 1กับ n 2อีหยังหลายกว่ากันครับ n 1นะครับ เพราะว่า n 1มัน 5 ส่วน 2 แล้วมันคูณกับรูท 3 เพราะว่ารูท 3มันมีค่า 1.732 คูณเข้าไปในตัวเนี่ยมันต้องมีค่ามากกว่าแค่ 5 ส่วน 2อยู่แล้ว ดังนั้น อันใดที่ตั้งว่า n 2ลบ n 1มีค่าเป็นบวกเนี่ยตัดทิ่มครับ n 2ลบ n 1 8.3 ตัดทิ่มเลย มีค่าเป็นบวกบ่แม่นมัน n 1มันหลายกว่า n 2อันนี้ก็ตัดทิ่มนะครับ แสดงว่าตรงที่เราตัดทิ่มมีอยู่2ช้อย ช้อย 2กับช้อย 4 เขามาเช็คช้อย 1ครับนะ เขามาเช็คแต่ละตัว เขาบอกว่า n 1เนี่ยลบ n 2นะครับ n 1คือหยังครับ 5 ส่วน 2รูท 3ลบ n 2คือหยังฮะ ก็คือ 5 ส่วน 2ที่นี่ผมขอดึงตัวร่วมนะครับ ดึง 5 ส่วน 2ออกนะครับ แล้วครอบด้วยวงเล็บ ผมก็จะได้ตามนี้ ได้เท่ากับ 5 ส่วน 2รูท 3ลบ 1สี่ 5 ส่วน 2มีค่าเท่ากับ 2.5 รูท 3ก็คือมีค่าเท่าไหร่ฮะ เดี๋ยวผมใส่ตัวนี้ รูท 3มีค่า 1.732 1.732หักออก 1จะต้องเหลือ 0.732 คูณออกมาครับสิได้เท่ากับ 1.83 ครับ 1.83 1.83นะครับ ก็ต้องตอบช้อยที่ 3เลยครับ ช้อย 3ตอบนี่ผิดมหันต์นะครับ เพราะฉะนั้น 2.83 จะตาไล่ ตอบช้อยที่ 1ครับ 1.83 ข้อนี้ครับ คือข้อนี้เขาต้องเช็คเป็นเด้บางพันบ่เช็คก็ซัดเลยก็ได้คือกันนะครับ ก็ได้เลยคือกัน ข้อนี้สิตั้งสมการหลายนะครับ ตอบช้อย 1ข้อนี้นี่คือวิธีที่ 2นะ วิธีแรกคือง่ายกว่านี้ วิธีแรกว่าไงฮะ วิธีแรกก็คือแตกแรงยัน แตกแรงยันในแนวนี้ก็ได้คือกัน แต่เราเฮ็ดจั่งซี้นี่มันสิฝึกการแก้ระบบสมการนำ เราก็ได้รู้ว่าส่วนเนี่ยมาจากหม้องนี้ครับ หม้องนี้แทนในนี้ เพราะว่าแต่เดิมมันเป็น n หยังครับ เพราะว่าแต่เดิมมันเป็นหยัง มันเป็น n 1อันนี้อย่าลืมอย่าลืมแต่เดิมมันเป็น n 1